หอมดอกผักกะแยง
เปิดแล้ว เปิดแล้ว ตลาดนัดคลองถมแห่งใหม่ เปิดตลาดใหม่ใกล้บ้าน อาหารสด อาหารแห้ง สินค้าอุปโภคบริโภค มีให้เลือกหลากหลาย เปิดตลาดนัดคลองถมที่ศาลาประชาคมบ้านโนนสง่าโนนน้ำแท่ง เปิดทุกวันพฤหัสบดี เริ่มพฤหัสที่ 20 กรกฎาคม 2566 นี้ พบกับสินค้าหลากหลาย เสื้อผ้าแฟชั่น กระเป๋า รองเท้า สินค้า gift shop อาหารพื้นบ้าน อาหารปิ้งย่าง หมูเห็ดเป็ดไก่ ขนมนมเนย ของหวานของคาว พิเศษ วันพฤหัสบดีที่ 20 กรกฎาคมนี้ ไข่ไก่แผงละ 100 บาท หมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ 150 บาทเท่านั้น พ่อค้าแม่ขายสนใจติดต่อเช่าพื้นที่ ติดต่อผู้ใหญ่แขก โทร 087-803-8874 เริ่มตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงเป็นต้นไป
ผักเม็ก ผักกระเดา ผักกระโดน และผักอีหิน ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกิน